ใครเคยพาหมาแมวไปฉีดยาฉีดวัคซีนแล้วทำแบบนี้สารภาพมาซะดีๆค่ะ หมอซีนมีเรื่องเล่าวันนี้จะมาพูดถึงเคสที่เคยเจอค่ะ มีหลายเคสมากๆที่เป็นแบบนี้ก็คือเวลาที่พาน้องหมาน้องแมวมาฉีดวัคซีนหรือว่าฉีดยาเนี่ยน้องหมาน้องแมวเนี่ยสู้มากเข้ามาในห้องตรวจเนี่ยดีใจกับคุณหมอกับผู้ช่วยน่ารักมาก คุณพ่อคุณแม่ก็ตามเข้ามาจะให้กำลังใจค่ะ แต่พอถึงจังหวะจะฉีดวัคซีนเนี่ยคุณแม่หันหน้าหนีซะอย่างนั้นหมอก็เลยถามว่าคุณแม่กลัวเข็มเหรอคะปรากฏว่าใช่จริง ๆ ค่ะ ก็เลยได้ให้ไปรอนอกห้องตรวจแทนค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมาเป็นลมในห้องส่วนน้องหมาเนี่ยสู้ตายมากค่ะไม่เป็นไรเลย แล้วก็จะมีอีกกรณีคือเคสทำแผลค่ะ คุณแม่เนี่ยอยากจะมาดูนะว่าแผลลูกใกล้จะหายหรือยัง แต่ก็กลัวเลือดค่ะ สุดท้ายก็เลยต้องฝากหมอถ่ายรูปเอาไปให้คุณแม่ดูอีกทีนึง จริง ๆ แล้วงานสัตวแพทย์เนี่ยเราไม่ได้แค่รักษาหมาแมวนะคะ แต่ว่าเราต้องรักษาใจเจ้าของด้วย ใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้กลัวเข็มกลัวเลือดแต่ต้องพาน้องหมาน้องแมวไปฉีดยาไปทำแผลก็คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะคะ หรือถ้ารู้จักใครที่เขาเป็นแบบนี้ก็แท็กเขาใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอซีนเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวมาฝากกันเรื่อยๆเลยค่ะ